แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูปลาชุดสายมั่วที่ทุกคนเนี่ยอยากจะรู้ที่สุดแล้วนะครับในช่องไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่าจะเป็นใครก็ตามที่เรียกร้องเข้ามาหรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะฮะก็วันนี้จะเป็นปลาสาย Black Light ที่บวกกับ Black Samurai ครับโอ้โหเป็นปลาสายดำที่วันนี้หลายๆคนก็คงจะอยากรู้ใช่ไหมว่าลูกของเขาจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าที่หน้าบ่อของเราในวันนี้เลยสดๆร้อนๆไป ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบ่อกันแล้วทุกคนครับผมก็จะเพาะแบบแบ่งเป็นสามเซตนะครับเพื่อที่จะได้แบบมาไขว้กันเนาะคือชุดนี้นะครับก็จะเป็นซามูไรบวกกับ Black Light เนาะอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปคือพ่อซามูไรบวกเข้ากับแม่ Black Light หนึ่งชุดนะครับกับพ่อ Black Light บวกกับแม่ซามูไรอีกสองชุดนะครับทุกคนแหม จะลืมเองซะแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเรามาที่หน้าบ่อแล้วก็ลองตักดูนะผมทำไว้สองชุดอันเนี้ย มันสีไม่ค่อยดีทุกคนมันติดแบบสีเขียวเยอะอย่างนี้เลย ติดเขียวเยอะมาก อันนี้คือพ่อ Black Light นะครับที่บวกเข้ากับแม่ซามูไรเนาะตัวนี้มันไม่ค่อยลอกดำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะตักให้ดูหลายๆตัวเนี่ยคือ แบบปลาสามเดือนแล้วนะสามเดือนหน่อยๆแล้ว ลองดูทุกคนเนี่ยมันแทบจะไม่ลอกดำเลย แล้วก็ไปดูบ่อที่สองนะครับอยู่ตรงนี้วันนี้เราต้องเอาขึ้นให้หมดเลยนะมันเสียละ อันนี้เป็นคอกของ พ่อเป็น Black Light นะครับแม่เป็นซามูไรเหมือนกันดูดิ มันก็ออกมาเขียวเยอะแบบเยอะมากๆเลย แต่ทีนี้เราลองกลับกันบ้างนะครับชุดนี้เป็นพ่อซามูไรบวกเข้ากับแม่ Black Light กลับกันกับสองชุดนั้นนะ อ่าเดี๋ยวผมตั้งให้ดูน้ำมันโอ้โหเสียแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราต้องเอาขึ้นแล้ว นี่คอกเนี้ยคือมันใช้ได้เยอะ แล้วผมก็เอาพวกหัวปลาขึ้นไปหลายตัวแล้ว นี่นี่ดูตัวนี้ สวยเดี๋ยวผมตักขึ้น ใส่ไว้ในกระมังให้ทุกคนดู ตัวนี้แบบลายซามูไรเลยครับดูดิ แต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันเป็นสีแบบดำสลับกับเขียวแบบเขียวเขียวออกเขียวฟ้าทะเลอะทุกคน กล้องมันไม่โฟกัส เดี๋ยวขึ้นก่อน ระหว่างนี้เราก็จะทำการแยกปลาไปเรื่อยๆนะฮะทุกคนแล้วก็ต้องไปเอาวิงใหญ่มาสักหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่ามันช้าเหลือเกินฮะนี่วิงใหญ่มาจัดสักทีจะได้แบบไวๆหน่อย ดูน้ำครับ สกปรกมาก ถ้าน้ำแบบนี้ก็คือแบบ โอ้โห แย่มากนะครับทุกคน <laughs> วันนี้ต้องเอาขึ้นให้หมดเลย ปลาก็จะออกโทนเขียวๆเหมือนกัน แต่ชุดเนี้ยมันจะดำเยอะกว่านะครับ ใช้พ่อเป็นแบ็กซามูไร ส่วนแม่เป็น black light นะทุกคน สีจะออกมาอย่างเงี้ยเยอะมาก เห็นไหมถ้าใครแบบอยากจะได้แบบนี้นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ โดยใช้พ่อซามูไร ผมคิดว่าเอาพ่อซามูไรเข้ากับตัวไหนก็ดีทุกคน ซามูไรเข้ากับอะไรก็ออกมาดี ก็เลยแบบเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวลองอีก มีบางคนบอกให้ลองใส่กับซูเปอร์โก เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนครับทุกคน ผมเนี่ยมันสายมั่วอยู่แล้ว อ่ะ ต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูปลาที่ผมฟอร์มไว้บ้าง ต้องบอกว่า อื้อหือ ทรงอย่างโหด สีอย่างโหด ดูเสื้อผมดิทุกคน มีรูระบายอากาศด้วย โดนยิงมานะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปดูปลาที่แบบผมฟอร์มไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นปลาคอกที่บอกว่าขึ้นเมื่อกี้แหละ เป็น black light บวกเข้ากับซามูไรนะครับ แต่ว่าชุดเนี้ยมันจะสีเข้มกว่า แล้วก็ฟอร์มหางดีกว่านะครับ เพราะว่าผมคัดขึ้นมาแล้วก็ทำฟอร์มไว้แล้วนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เลยนะครับ ถึงข้างหน้านี้แหละ นี่คือปลาชุดเดียวกันนะทุกคน แต่ว่าพวกชุดนี้ผมเอามาฟอร์มไว้เนาะ เครื่องเขาก็จะดูใหญ่กว่าพวกที่เรายังไม่ได้ฟอร์มนะทุกคน พวกเนี้ย สีเกล็ดลองดูนะครับว่าถูกใจหรือเปล่า เนื้อหนังเนี่ยจะเป็นสีดำ ส่วนเก็บเกล็ดเคลือบเมทัลลิกเนี่ยมันจะออกแบบ blue เขียวๆหน่อย ประมาณนี้ลองลองดูนะผมก็พูดสีแบบไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าสีมันจะออกแบบเคลือบๆหน่อย ก็สำหรับการที่เราถ่างสายหรือว่าการพัฒนาสายใหม่ๆเงี้ย สมมุติว่าถ้าเราจะไปตีกลับเป็นสายซามูไรก็ทำได้นะ ในรุ่นต่อไปก็จะเป็นซามูไรแท้ออกมาเยอะ แต่ถ้าเอาไปเข้ากับ สาย black light ทุกคน มันก็จะออกไปทาง black light เยอะนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเราทำเพื่อเก็บฝากสายเลือดได้นะครับ โดยการที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราทำปลาแล้วเลือดชิดหรือว่าตัวสั้นนั่นเองนะ อย่างที่ผมเคยให้ดูไปชุดที่แล้วนะฮะ ที่ปลาเลือดชิดเนี่ยตัวมันจะค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ว่าวิธีนี้จะแก้ไขได้นะทุกคนก็คือการทำมั่วหรือว่าเอาเลือดไปฝากกับอีกสายหนึ่งนะฮะ โดยอีกสายหนึ่งที่ผมพูดอย่างตัวเนี้ยจะเป็นลูกครึ่ง black light ใช่ไหม เขาก็จะมีสายเลือดสองสายอยู่ เราเอาไปเข้ากับ black light ก็ได้ เอาไปเข้ากับสายซามูไรก็ได้ ในรุ่นต่อไปอาจจะได้แบบเป็นพ่อเยอะขึ้น เป็นแม่เยอะขึ้น หรือว่าเป็นซามูไรเยอะขึ้น ก็จะประมาณนี้ แต่โดยรวมแล้วผมคิดว่ามันก็คุ้มที่เราจะลองทำดูนะฮะ บางทีเราไม่ต้องแบบไปเชื่อทฤษฎีมากจัดอย่างผมเนี่ยก็ทำสายมั่วแบบค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าผมชอบทำอะไรที่มันไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่กดติดตามกันด้วย